นึกถึง ชายาง ฟ้า หยาด พี่ยังไม่ขาด เยื่อใย เราเคยปรึกษา เรื่องเล็กใหญ่ ไม่สิ้นใย เย้ยยัน โดยทั่ว ทศทิศ ลูกเอ๋ยจงสถิตเที่ยงธรรม เมื่อเจ้า นั้นเป็นผู้นำจงฟังคำพ่อนั้น มอบพระแสง แสดงยศ ไว้ให้ กับพจน์สยัน
ทิ้งไปแล้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
ทำยังไงดีพระเจ้าค่ะ
ตามไปตามไปตามไป
ไปเร็วเราไปรีบตามไป
พระแสงอยู่ไหนเนี่ย
นั่งใจลอย ปล่อยอารมณ์เพราะสุด จะข่มใจคิด กลัวรักไม่ซื่อ คืออภิสิทธิ์ ไม่ตามแรงฤทธิ์ลมลิ้ว กลัวรัก จะหลุด จากสุดที่รัก และเหลือแต่ซากสุดโทรม เพราะถูกทำลาย สลายลม เหมือนพายุโหมหอบหิว กลายเป็นลมกรด หมดโอกาสเหลือเพียงภาพวาดรีวิว แต่รักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าอุรุยา เจอเจอ